สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นตีหัวกัน
ไหนเล่นไง
เนี่ยมันจะมีของอยู่ในนี้สิบอัน เอางี้เปล่าถ้าเกิดเราจับได้ไหนเราโดนนั้นตี ถ้าเราจับได้นี้เราก็โดนอันนี้ตี
ถ้าเปิดได้นั้น
เราก็โดนอันนั้นตี
เออมา
ใครก่อนอ่ะ
มึง
มึงหรือเปล่าอ่ะมึงดีกว่า
ไม่มึง มึงก่อน
มึง
ไม่เอามึงก่อน
มึงเหรอ
มากูจับให้มึงเลย
อันนี้คือกูต้องโดนอันนี้ใช่ไหม
มึงโดนเลยมึงโดนเลย ขัน
ขันไอสัตว์
ขันเลยแต่ขัน
เฮ้ย
อ่ามานี่แล้วกูทำไง
มึงมึงก็ตีกูเลย
ทีเลยเหรอ
เออ
หนึ่ง
โอ้ยเอ้ย
ไม่ตังว่ะ
เสียงแน่นหนึ่งเสียงมึงหัวเราะชอบใจมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ต่อเลยปะล่ะ
มาดิ ตากูใช่ไหม
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูกูจับให้ก็ได้เมื่อกี้มึงจับให้กู
เออมาดิ
มา
เนี่ย ไอ้เหี้ยแก้ว แก้วอะไรวะโอ้ยเหี้ยตามมาลายด้วย
โอ้ยเหี้ยดูดแล้วดีดนี่เนี่ย
ไม่ใช่ม้านั้น
แต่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 ไอ้เหี้ยเขากูเห็นเขาให้จังหวะกันเยอะเอาเลยใช่ป่ะ
มึงจะร้องทำไมล่ะมึงก็ตีไปเลยดิ โอ้เขาเล่นกันเยอะแล้ว
เดี๋ยวเสยผมก่อนสัตว์
ไอ้สัสเอา
อืมมันไม่เน้น
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ย
อ่ะใครจับ
มึงจับ
ตากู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 ต้องโดนอันนี้ใช่ไหม โอ้โหสัตว์เลย
หม้อไอ้สัสหม้ออยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาหม้อมาเอาหม้อมาโอ้ยอยากตี
คุยเหอะ
หม้อว่ะมาไอ้สัส
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้พอดีมือด้วยอืมอืมไอ้สัตว์นะ
สัตว์หัวเคล็ดไม่ได้ไอ้เหี้ย
หนึ่ง สอง สาม
จับกูด้วยดิไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยแรงจริงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยังมาบุบเลย มาตากูตากู กูโดนเบาๆก็กูดวงกูดีวันเนี้ย
อ่า
โอ้ยสัสกูโดนเบาๆก็กูดวงกูดีวันเนี้ย
มามา
มึงขโมยแม่มาปะเนี่ย
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้เอาคืนเอาคืนก้มก้มก้ม จับกูอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่ค่อยอยากจับเลยสัตว์
กูไม่อยากเล่นกูอยากเลิกก็ได้
เลิกเลยปะล่ะกูได้เปรียบนะตอนนี้
ไม่เอาจับก่อน
อ๋อ
โอ้ยเฮียอาจอกที่พายเลย
ตีหัวไม่เจ็บหรอกตีตีตรงนี้
มา
กูให้กูให้ตีตรงนี้เลย
ลองตีหัวก่อนเจ็บไหม
ได้ได้ไว้เหี้ย
อ่ะกูบอกให้ตีหน้า
ไอ้สัตว์อะไรกูเก่งจะคอยไอ้เหี้ย
เอาไงเอาตีตีตรงไหน
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลย
ตรงนี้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 หรือตรงนี้อ๋อเอาเอาเอาไงหัว
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ หลายที่ได้สัตว์เนี่ย ไหนก็ได้
ให้หนึ่ง
ตีเลย
สอง
โอ้ย เสียงแน่นเหลือเกิน ตากูใช่ปะ
แต่กูจับดิเมื่อกี้กูตีมึงไง
แล้วใครโดน มึงอ๋ออ๋อ
กูโดนไง นี่เล่นยังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮียมึนนะดิ เฮียอะไรเนี่ย ปี๊บ
ไอ้เหี้ย
ปี๊บเล็กๆใส่ขนม นี่
มึงมั่นใจใช่ไหม
มึงเชื่อใจกูปะล่ะ
กูไม่เชื่อใจใครแล้ว
พร้อมยัง
ยัง
ไม่พร้อมให้เวลาทำสมาธิหายใจสุดหายใจลึกๆ มาพร้อมยังยังเอาไอ้สัตว์เอาอีกรอบไปหายใจลึกๆ พร้อมยัง มายังอยู่ว่ะไอ้สัตว์มึงหลายรอบเกินไปเลยไอ้เหี้ยมา
หนึ่ง สอง เอาเอาไงต่อ
มึงก็จับเลย
ตากูอ่ะ
เออ
กูงงหลงไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย สมุดวาดรูป
โอ้ยเฮียมึงโดนอ่อนจังวะ ตีด้านไหนดีวะ กูลองได้ไหม
ส่วนใหญ่เขาก็เนี่ยด้านนี้มันจะกว้างไงเขาก็ใช้ด้านนี้ตีแหละสัตว์ ไอสัตว์โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยตอนตีไปตอนแรกแม่งเหมือนจะไม่เจ็บสักพักแม่งไล่เหมือนไล่ขึ้นมาเหี้ย
เอาเหรอ กูลองก่อนดิ
มึงตบแบบ ไอ้ไม้เทนนิสเลยแรงๆเลย
ต่อไปนี้
ไอสัตว์เอ้ยมืดแล้ววะเหี้ยเห็นดาวเลยยัดแม่
ไอ้เหี้ยก็มึงบอกว่าสมัยไม้เทนนิส
คุย อ่ะ ตาใครอะตามึงอีกอะกูลืมไปหมดแล้วเนี่ย
แทม
ตาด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 าขาดมึงฉีกดีๆดิเหี้ย
แดมอุ้ย อุ้ยไอ้สัตว์
ไว้เบาๆอันเล็ก เนี่ย
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เจ็บอันนี้มันบางเป็นแบบ ถ้ากำลังเกรดดีๆเขาจะหนาไงไม่แตก
ไอ้เหี้ยเกมนี้ก็เหี้ยและฝุ่นเกิดเลย
พร้อมป่ะ พร้อมหนึ่งสอง
แตกเลยตอน แตกเลย
ไอสัตว์ ไอสัตว์กำลังแตกเลยคุย แม่งเอาอะไรซักผ้าทีเนี้ย
มึงห่วงแม่ไม่ห่วงกูเลย
อ๋อมันมันเหลืออันเดียวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาเอานี้ก่อนนะแม่งช้าสโลว์หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยฟิวเจอร์บอร์ดไอ้เหี้ยมามามา
เจอเหี้ยอะไร
โอ้โหไอ้สัตว์ ตลกเขาเล่นกันอันแค่เนี้ยโอ้โห
กูชอบ กูชอบฟิวเจอร์บอร์ดจังเลยสัส
สัตว์แหมถนัดมือเลยนะไอ้เหี้ย
อ่ะมา
อุ้ยไอ้สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ไอ้กูตี กูตีไม่ได้ไอ้มันติด
อ๋อ
โดน มาโดนคอ ตีใหม่ตีใหม่มาโดนคอ
เอาให้ทีนะ
อ่ะขอเน้นๆขอเน้นๆ
นี่กูจะหลับแล้วเนี่ยตอนนี้หลับปะง่วงอ่ะ อุ้ยไม่เจ็บ ไม่เจ็บเหรอ ไม่เจ็บ เจ็บไหม ยัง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 ไม่หยุดอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยผมยุ่งหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเว้ย
เอาไงหมดแล้วเนี่ย
มึนและเมื่อยด้วยตอนเนี้ย
เลิกกันไหม
เฮ้ย
มันหมดแล้ว
มึงต้องวนอีกอันนึงดิมันเลิกง่ายไป
มันทำมาหมดแล้วอะไม่มีให้จับแล้ว
หาของอะไรก็ได้อีกอันหนึ่งอะ
ยกให้กูเลย
ในบ้านในบ้านมีของในบ้านมี
ไม่มี
เดี๋ยวกูไปปลดมาให้มึงเชื่อกูดิ
ไปปลดปลดอะไรวะ
เฮ้ยได้แล้ว
เออ
ก็นั่นแหละครับจบไปแล้วก็อย่าไปทำตามอย่าไปลอกเลียนแบบเลยถ้าเกิดใครชอบพวกเราก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยและอ่าเราเรามีเพจ Facebook เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ครับชื่อเพจว่าอยู่ไม่นิ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่างนี้ฝากเข้าไปกดติดตามเพจด้วยครับผมไปละสวัสดีครับ บ๊ายบาย